นักการเมืองไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายทหาร แล้วน้องก็ขยายความว่าเเขาทหารเนี่ยควรรับใช้ตัวแทนซึ่งมาจากภาคประชาชน ผมขออธิบายอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับความชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเช่นการแต่งตั้งโยกย้ายอธิบดีกรมการปกครองผู้ว่าหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสม เพราะว่าเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นนโยบายถ้าเกิดเขาไม่ทำตามนโยบายแล้วสิ่งที่เขาเสนอเนี่ยนะฮะมันจะดำเนินการได้อย่างไร แต่ในในในแง่ของของของทหารเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมมาพูดในวันนี้เนี่ยนะฮะผมต้องการจะบอกว่าถ้าเราตั้งโจทย์ในห้องนี้ร่วมกันเนี่ย ว่าไม่อยากเห็นรัฐประหารทุกคนเกลียดชังทุกคนโห่ร้องเกลียดชังการปฏิวัติรัฐประหาร ผมก็มานำเสนอด้วยความจริงใจบอกว่าพวกคุณรู้ไหมว่าเงื่อนไขของการปฏิวัติทหารคืออะไร ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยผมก็พูดด้วยความจริงใจผมก็ไม่อยากให้เกิด ผมถามว่านักการเมืองจะไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งยกทหารไปทำอะไร แต่ถ้าคุณแต่งตั้งยกย้ายของไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยข้าราชการเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องรับใช้พวกคุณ นะฮะ
ค่ะ
ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะครับตอบว่า ทหารเนี่ยเขารัฐประหารแล้วก็
รบกวนรบกวนเงียบนิดนึงนะคะ ขอความกรุณานะคะ ให้เกียรติวิทยากรด้วยนะคะ
มาตัดสินแทนประชาชนทำไมนะครับผมผมอยาก คิดอย่างนี้นะฮะ คือคนที่ทำเมื่อกี้ใครใช้คำบอกว่ารัฐประหารนี่คือสิ้นคิดใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่า ตอนที่เขาทำปฏิวัติรัฐประหารนี่นะครับ เขาจะอ้างประชาชนหรืออ้างประเทศชาติอะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่เคยคิดถึงพวกคุณหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเขาจะมาคิดแทนประชาชนหรือได้ยังไงที่ผมพูดผมไม่ได้พูดแทนเขาแต่ผมอ่านแต่บอกเขาไม่ได้คิดถึงพวกคุณหรอกเขาคิดถึงความคิดของเขาเพียงอย่างเดียวซึ่งไม่ได้บอกว่าผมสนับสนุนเขานะแต่ที่ผมอ่านให้ฟัง ในฐานะที่เราเป็นวิทยากรเนี่ยเขาต้องตอบอย่างนั้นงั้นคุณผมถามว่าคุณมาตัดสินแทนประชาชนได้ยังไงคุณไปถามเขาเวลาที่เขาปฏิวัติสินะเหมือนกับที่ใครบอกว่า ถามสนธิคุณนครินทร์เนี่ยอันนี้คนอื่นผมรู้ก่อนหน้านั้นบางคนตายแล้วจอร์จตายไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของว่าคิดแทนไม่คิดแทนเขาไม่เคยสนไงผมบอกเลยบอกข้ออ้างว่าเพื่อประเทศชาติประชาชนความแตกแยกล้มล้างสถาบันอะไรเนี่ย โทษนะใครเชื่อก็โง่แล้วแล้วผมก็เคยโง่มาก่อน เขาอ้างอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ สี่ข้อนะ แตกแยกจริงบอกว่าแตกแยกจริงทุจริตคอร์รัปชันจริงล้มล้มเจ้าจริงหรือเปล่า อ้าว มาก็คุณจะบอกว่าจริงไม่จริงเขาเป็นผมก็พูดแล้วบอกเป็นข้ออ้าง แต่ถ้าเขาจะทำนะครับก็ก็ไป ผมถึงบอกว่าอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้มันมาทำคุณไม่ชอบอย่าไปสร้างเงื่อนไขนะครับไม่ใช่บอกพอพอรู้เงื่อนไขที่เกิดขึ้นแล้วคุณไปท้าทายอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะอ่า ค่ะท่านเชิญคุณสมบัติค่ะ